นิทานเรื่อง ป่าต้องห้าม หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมชายป่าใหญ่ เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งนี้ กลุ่มนักเดินป่าจากเมืองใหญ่ ประกอบด้วย ต้น หัวหน้ากลุ่ม เม ผู้ช่วยสำรวจ การ ผู้เชี่ยวชาญแผนที่ บีม ช่างภาพ และตั้ม นักผจญภัยมือใหม่ ได้เดินทางมาถึงเพื่อเตรียมสำรวจป่าที่ได้รับฉายาว่า ป่าต้องห้าม ระหว่างพักดื่มน้ำที่ร้านค้าเล็กๆในหมู่บ้าน พวกเขาได้ยินคำเตือนจากคุณลุงคนหนึ่งที่นั่งพิงไม้เท้าอยู่หน้าร้าน ลุงเฒ่าผู้นั้นมองพวกเขาด้วยสายตาเป็นห่วง และพูดด้วยเสียงแผ่วเบา อย่าเข้าไปในป่านั้นนะ คนที่เข้าไปแล้วไม่มีใครกลับมาอีกเลย คำพูดของลุงเฒ่าทำให้กลุ่มนักเดินป่าหยุดนิ่งชั่วขณะ ตั้มหัวเราะเบาๆและพูดขึ้นว่า ลุงครับ โลกนี้ไม่มีผีหรอกครับ เรื่องเล่าเนี่ยน่าจะเป็นแค่เรื่องหลอกเด็กมากกว่า แต่ลุงเฒ่ากลับส่ายหัวช้าๆ มันไม่ใช่เรื่องหลอกเด็กหรอก ป่านั้นมีเจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองอยู่ พวกเขาไม่ชอบให้ใครไปรบกวน ห้ามเหยียบเข้าไปเด็ดขาด คำเตือนนี้ทำให้เมย์รู้สึกอึดอัด เธอหันไปมองต้น เหมือนจะถามว่าเราควรไปต่อดีไหม แต่ต้นซึ่งมีนิสัยมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ ตอบกลับด้วยรอยยิ้มมั่นใจ พวกเรามาที่นี่เพื่อสำรวจ เราจะพิสูจน์ให้เห็นเอง ว่าในป่าไม่มีอะไรที่เราควรกลัว หลังจากเตรียมเสบียงและอุปกรณ์สำรวจครบถ้วน กลุ่มนักเดินป่าก็เริ่มออกเดินทางเข้าไปยังป่าลึก โดยไม่รู้ว่าพวกเขากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ดินแดนที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตรายที่ไม่มีใครคาดคิด
เช้าวันรุ่งขึ้น กลุ่มนักเดินป่าเริ่มต้นการผจญภัย พวกเขามุ่งหน้าสู่ป่าต้องห้าม ด้วยแผนที่ที่การเตรียมมา บรรยากาศรอบตัวในช่วงแรก ดูสงบเงียบ เสียงนกร้องและลมพัดผ่านต้นไม้ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย บีมหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพวิวทิวทัศน์ ขณะที่ตั้มพยายามแสดงความกล้าด้วยการเดินนำหน้า เห็นไหม ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย ตั้มพูดพร้อมหัวเราะ แต่เมย์กลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ในความมืด เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า เสียงธรรมชาติรอบตัว เริ่มค่อยๆเงียบหายไป กลายเป็นความเงียบที่ผิดปกติ เสียงก้าวเดินของพวกเขาบนใบไม้แห้ง ฟังดูชัดเจนกว่าที่ควรจะเป็น ต้นหันไปมองรอบตัวแล้วเอ่ยขึ้นว่า ดูเหมือนว่าเราจะเริ่มเข้าสู่พื้นที่ที่ไม่ค่อยมีคนมาเยือนแล้วนะ ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากรอบทิศ แต่ไม่มีใครมองเห็นตัวตนของเสียง ตั้มพยายามทำตัวกล้า โดยพูดติดตลกว่า อาจจะเป็นลมพัดผ่านต้นไม้ก็ได้ หรือไม่ก็วิญญาณของต้นไม้เอง <laughs> แม้คำพูดนั้นจะช่วยให้บรรยากาศดูผ่อนคลายลงเล็กน้อย แต่เมย์กลับไม่สบายใจ เธอหันไปถามต้น เราแน่ใจนะ ว่าแผนที่ของการถูกต้อง ฉันรู้สึกว่าเราหลงทาง การยกแผนที่ขึ้นตรวจสอบและพยักหน้า แน่นอน เราเดินตามเส้นทางที่ถูกต้อง แต่ดูเหมือนพื้นที่นี้จะไม่เหมือนกับที่วางแผนไว้ในแผนที่เลย ขณะที่พวกเขากำลังหารือกัน เสียงร้องไห้เบาๆดังขึ้นจากไกลๆ เสียงนั้นฟังดูเหมือนของเด็กหญิง ทุกคนหยุดชะงักแล้วมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ ต้นพยายามทำตัวเยือกเย็น มันอาจเป็นเสียงลมหรืออะไรก็ตามที่สะท้อนในป่า อย่าหวั่นไหวไป พวกเขาตัดสินใจเดินต่อไป แต่เสียงร้องไห้กลับดังขึ้นเรื่อยๆ และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ความเงียบที่ตามมา เป็นสิ่งที่น่ากลัวกว่าตัวเสียงเสียอีก เมย์เริ่มรู้สึกเหมือนว่า พวกเขาไม่ได้อยู่ตามลำพังในป่านี้แล้ว
เมื่อพลบค่ำมาเยือน กลุ่มนักเดินป่าตัดสินใจกางเต็นท์ริมลำธารเล็กๆ เพื่อพักผ่อนหลังจากเดินมาตลอดทั้งวัน แม้ว่าบรรยากาศจะดูสงบเงียบ แต่ภายในใจของทุกคนกลับเต็มไปด้วยความระแวง จากเสียงกระซิบและเสียงร้องไห้ที่ได้ยินก่อนหน้านี้ บีมพยายามสร้างความสนุกด้วยการเล่าเรื่องตลก แต่ไม่มีใครหัวเราะ เมย์นั่งใกล้กองไฟพร้อมมองไปรอบๆด้วยสีหน้ากังวล นายคิดว่าเสียงที่เราได้ยินเป็นอะไร เธอถามต้น ต้นพยายามปลอบใจ อาจจะเป็นแค่เสียงธรรมชาติ เราอาจคิดมากไปเอง พรุ่งนี้เดินต่ออีกนิด เราก็คงเจอคำตอบ
กลางดึกคืนแรก ทุกคนหลับไปพร้อมความเหนื่อยล้า ยกเว้นเมย์ที่ยังนอนไม่หลับ เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ อยู่ๆ ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นชัดเจนราวกับอยู่ใกล้ๆ เมย์ลุกขึ้นและมองไปยังต้นไม้ใหญ่ที่ตั้งอยู่ไม่ไกล เธอเห็นเงาคล้ายหญิงสาวในชุดสีขาว ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ เธอยืนมองอย่างตกตะลึง เงานั้นชี้นิ้วขึ้นไปยังยอดไม้ แม่พยายามขยี้ตาเพื่อมองให้ชัดเจนอีกครั้ง แต่เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เงานั้นก็หายไป รุ่งเช้า เมย์เล่าเรื่องที่เธอเห็นให้เพื่อนๆฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ เธอคงฝันไปนะเม การพูดพร้อมยักไหล่ เมื่อคืนเหนื่อยมาก ทุกคนคงมีภาพหลอนบ้างเป็นธรรมดา อย่างไรก็ตาม ตั้มที่นอนเต็นท์อยู่ใกล้เมย์กลับไม่ตื่นขึ้นมาตามปกติ เมื่อเพื่อนๆไปดูเต็นท์ของเขา ทุกคนต้องตกใจ เพราะตั้มหายตัวไป ภายในเต็นท์ยังมีของใช้ส่วนตัวครบถ้วน แต่ไม่มีร่องรอยการดิ้นรนหรือถูกพาตัวไป พวกเขาเริ่มตามหาในบริเวณใกล้เคียง จนกระทั่งบีมสังเกตเห็นบางสิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุก รองเท้าคู่หนึ่งของตั้มถูกแขวนบนกิ่งไม้สูงของต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ใครทำแบบนี้ได้ หรือตั้มกำลังเล่นตลกกับเรา บีมพูดเสียงสั่น แต่เมย์กลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องตลก เธอเริ่มเชื่อว่ามีบางอย่างในป่านี้ที่กำลังเล่นงานพวกเขา และมันอาจไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะต่อกรได้ง่ายนัก
ความหวาดกลัวเริ่มกัดกินจิตใจของทุกคนในกลุ่ม ขณะที่พวกเขายืนล้อมต้นไม้ใหญ่ที่มีรองเท้าของตั้มแขวนอยู่ เมชี้ให้เพื่อนๆ ดูรอยขูดขีดบนลำต้นไม้ ที่ดูเหมือนเป็นรอยเล็บยาวและลึก บีมพยายามถ่ายภาพไว้ แต่กล้องของเขากลับใช้งานไม่ได้อย่างกระทันหัน กล้องฉันเสียหรือเปล่านี่ บีมพูดด้วยน้ำเสียงไม่มั่นใจ ไม่ใช่กล้องบอกบีม ฉันว่ามันอาจจะเป็นบางอย่างในป่า เมย์พูดพร้อมเสียงสั่น พวกเขาตัดสินใจเดินตามหาเบาะแสอื่นๆของตั้มต่อไป การนำแผนที่ออกมาเพื่อหาทางกลับไปยังเส้นทางเดิม แต่แผนที่กลับดูเหมือนเปลี่ยนไปอย่างแปลกประหลาด เส้นทางที่พวกเขาเดินมาในวันก่อนหายไป และถูกแทนที่ด้วยพื้นที่ว่างเปล่าที่ไม่มีเครื่องหมายใด ๆ นี่มันเป็นไปไม่ได้ ฉันมั่นใจว่าเราเดินมาตามแผนที่ถูกต้อง การพูดด้วยความสับสน หรือว่ามันจะเป็นป่าที่เราไม่ควรเหยียบจริง ๆ เมเอ่ยด้วยน้ำเสียงเบา แต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว
ขณะที่พวกเขากำลังถกเถียงกัน เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันฟังดูชัดเจนขึ้น ราวกับมีหลายเสียงซ้อนกัน บีมเงยหน้ามองไปรอบๆ และจู่ๆ ก็ชี้ไปที่จุดหนึ่ง ตรงนั้น มีบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ ทุกคนหันไปมองตามทิศทางที่บีมชี้ แต่กลับไม่พบอะไรนอกจากเงาต้นไม้ที่โยกตามสายลม ต้นพยายามตั้งสติ อย่าหวั่นไหวกันไป เราต้องหาทางออกจากป่านี้ก่อน แล้วแจ้งตำรวจให้มาช่วยตามหาตั้ม ระหว่างทางเดินกลับ ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เส้นทางที่ดูเหมือนจะพาพวกเขากลับออกจากป่า กลับวนซ้ำไปที่เดิม เมย์เริ่มสังเกตเห็นรอยเท้าของตัวเองที่เดินผ่านไปก่อนหน้านี้ เราเดินวนซ้ำ ป่านี้กำลังเล่นอะไรกับเรา เมย์พูดด้วยความสิ้นหวัง เมื่อถึงเวลาค่ำพวกเขาก็พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด กระท่อมเก่าๆหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่า กระท่อมหลังนั้นดูเหมือนจะไม่ได้มีใครใช้งานมานาน แต่กลับมีแสงสลัวสลัวเล็ดลอดออกมาจากหน้าต่าง เราจะเข้าไปดูไหม การถามเสียงแผ่ว ต้นพยักหน้าอย่างระมัดระวัง บางทีอาจมีคำตอบสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในป่านี้ พวกเขาไม่รู้เลยว่า ภายในกระท่อมนั้นจะนำไปสู่ความจริงที่น่ากลัวกว่าที่พวกเขาเคยเผชิญมาก่อน
กระท่อมเก่าๆหลังนั้นดูเหมือนถูกทิ้งร้างมานาน ประตูไม้ผุพังและมีเถาวัลย์พันรอบ ขณะที่พวกเขาเข้าไปในกระท่อม บรรยากาศภายในกลับยิ่งน่าขนลุก เฟอร์นิเจอร์ที่หลงเหลืออยู่ปกคลุมไปด้วยฝุ่น แต่บนโต๊ะกลางห้องมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่งวางอยู่ การหยิบสมุดเล่มนั้นขึ้นมาอ่านด้วยความระมัดระวัง หน้าแรกเป็นลายมือที่ดูเร่งรีบ เหมือนเจ้าของบันทึกเขียนในภาวะคับขัน ห้ามเข้าเขตนี้ ดินแดนของพวกเขา พวกเขาไม่ชอบให้ใครรบกวน การอ่านข้อความนั้นออกเสียงทำให้ทุกคนเงียบกริบด้วยความตกใจ บีมที่ยืนมองไปรอบๆห้อง เริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆบนผนัง มีรูปถ่ายขาวดำหลายใบติดอยู่ รูปถ่ายเหล่านั้นแสดงให้เห็นกลุ่มนักสำรวจคนอื่นๆ ที่เคยมาเยือนป่านี้ แต่ใบหน้าของทุกคนในรูปถูกขีดฆ่าด้วยหมึกสีดำ พวกนี้คือใคร แล้วทำไมหน้าพวกเขาถึงถูกขีดฆ่า บีมถามด้วยน้ำเสียงสั่น ในบันทึกยังมีเรื่องราวเล่าถึงการหายตัวไปของนักสำรวจที่เข้ามาในป่า คนเขียนบันทึกกล่าวว่า วิญญาณของผู้คนที่เคยเสียชีวิตในป่านี้ยังคงอยู่ และพวกเขาไม่ต้องการให้ใครรบกวนเขตแดนของพวกเขา
นี่มันเรื่องจริงหรอ เมถามพร้อมตัวสั่น ทันใดนั้น เสียงกระแทกประตูดังสนั่นทำให้ทุกคนสะดุ้งสุดตัว บีมรีบเดินไปดู แต่กลับไม่พบใคร มีเพียงเงาของต้นไม้ใหญ่ที่ทอดเข้ามาในห้อง ต้นพูดเสียงเรียบ เราต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่ก่อนที่พวกเขาจะก้าวออกจากกระท่อม แสงไฟจากด้านหลังของห้องดึงดูดสายตา เมย์เดินเข้าไปดูและพบรูปถ่ายใบหนึ่งแขวนอยู่บนกำแพง รูปนั้นคือรูปของพวกเขาที่เพิ่งถ่ายเมื่อเช้าตอนเริ่มต้นการเดินทาง นี่มันเป็นไปไม่ได้ ใครถ่ายรูปนี้ เมย์ร้องเสียงดัง ทันใดนั้น เสียงกระซิบรอบตัวกลับดังขึ้นพร้อมกัน ราวกับว่ามันมาจากทุกทิศทาง เสียงเหล่านั้นพูดซ้ำคำเดียวกันว่า ออกไป ออกไป ต้นรีบสั่ง วิ่ง วิ่งไปให้ไกลจากที่นี่ พวกเขาวิ่งออกจากกระท่อมด้วยความหวาดกลัว แต่สิ่งที่รออยู่ข้างนอกกลับไม่ใช่ทางออกจากป่า มันคือวงกลมของต้นไม้ที่เหมือนโอบล้อมพวกเขาเอาไว้ ราวกับว่าป่าไม่ยอมให้พวกเขาหนีไปได้อย่างง่ายๆ
กลุ่มนักเดินป่าที่เหลือพยายามหาทางออกจากป่าด้วยความหวาดกลัว พวกเขาวิ่งผ่านต้นไม้หนาทึบ แต่ทุกทางที่ไปกลับนำพวกเขาวนกลับมาที่เดิม เสียงกระซิบและเสียงกรีดร้องยังคงดังตามหลังไม่หยุด บีมที่หมดแรงทรุดลงกับพื้น เขามองไปรอบๆด้วยความสิ้นหวัง เราจะไม่รอดออกไปจากที่นี่แล้ว พวกเขาไม่ปล่อยเราไปแน่ๆ ต้นพยายามรวบรวมสติ อย่าคิดแบบนั้น เราต้องเชื่อว่าเราจะออกไปได้ เราแค่ต้องหาจุดเริ่มต้นใหม่ ขณะเดียวกัน เมย์สังเกตเห็นบางอย่างที่เธอเคยเห็นในฝัน ต้นไม้ใหญ่ที่มีรากพันกันเหมือนมือมนุษย์อยู่ข้างหน้าเธอ หญิงสาวชี้ไปที่ต้นไม้นั้น ตรงนั้นฉันเคยเห็นมันในฝันเมื่อคืน พวกเขาตัดสินใจเดินไปที่ต้นไม้ต้นนั้น เมื่อเข้าไปใกล้ พวกเขาเห็นสิ่งที่ทำให้ขนลุก รองเท้าของต้านที่หายไปในคืนแรก วางอยู่บนรากไม้ และมีกองกระดูกที่ดูเหมือนของมนุษย์ซ่อนอยู่ในโพรงต้นไม้ เมคุกเข่าลงและพึมพำว่า นี่คือที่ที่เขาอยู่ พวกเขาต้องการอะไรจากเรา ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นรอบตัว เสียงเหล่านั้นพูดว่า คืน คืนสิ่งที่พวกเขาขโมยไป
เมย์หันไปมองบีม ซึ่งกำลังถือตะกร้าที่เก็บตัวอย่างหินและต้นไม้ที่เขาเก็บมาจากป่า อาจเป็นสิ่งนี้ พวกเราเอามันมาโดยไม่ได้รับอนุญาต ต้นสั่งทุกคนให้ทิ้งสิ่งของทั้งหมดที่พวกเขาเก็บมาไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่ พร้อมกับกล่าวขอโทษเสียงดัง เราขอโทษสำหรับการรบกวน เราจะไม่กลับมาอีก ทันใดนั้น ลมแรงพัดผ่าน เสียงกระซิบและเสียงร้องไห้เงียบลง บรรยากาศรอบตัวกลับมาสงบอีกครั้ง เมื่อพวกเขาลืมตาอีกครั้ง ป่าที่เคยดูเหมือนเขาวงกตก็เปิดทางออกให้ พวกเขารีบวิ่งไปจนถึงชายป่า เมื่อถึงจุดที่ชาวบ้านรออยู่ ลุงเฒ่าคนเดิมมองมาที่พวกเขาด้วยสายตาเรียบนิ่ง พวกเจ้ารู้แล้วใช่ไหม ว่าป่านั้นทำไมถึงต้องห้าม กลุ่มนักเดินป่าไม่ได้ตอบอะไร เพียงแต่รีบเก็บของและกลับออกจากหมู่บ้านโดยไม่พูดอะไรอีกทันที พวกเขาสาบานว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้กับใคร และจะไม่ลืมบทเรียนที่ได้รับจากป่าต้องห้ามนี้ไปตลอดชีวิต จบบริบูรณ์